ได้ไหมวะเนี่ย ได้แล้ว ตรงตามสั่ง
เดี๋ยวนะ ผิดงานปะเนี่ย เอาใหม่เอาใหม่
ได้แล้วมั้ง
เดี๋ยวนะ จะเริ่มตรงนี้เหรอ ไม่น่าใช่มั้ง ต้องเริ่มตรงนี้ดิ
สวัสดีค่ะ
อยู่กับ SIUICE ซิลไอ
IUICE
Official ในที่สุดก็มีวันนี้ค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราสองคนมาบุกงานถ่ายภาพ Pre-Wedding ของ
คุณทรายและ CEO ของเรา ก็คืองานแต่งของบัญชีแล้วก็ CEO นะคะ
จะพาไปดูเบื้องหลังการถ่ายภาพของเขานะคะ ว่าจะหวานแหววสักแค่ไหน ไปกันเลย
ไป
คือวินาทีที่เจ้าบ่าวเห็นเจ้าสาว ทำไมอ่ะ ทำไมมันดูไม่อึ้งตะลึงตึ้งตึ้งเลยอะ
อ้าว
เจ้าบ่าวของเรานะคะ ก็ถ่ายรูป headshot นะคะ เป็นรูปเดี่ยวเป็นที่เรียบร้อยนะคะ เจ้าสาวก็เรียบร้อยนะคะ ถ่ายคู่เรียบร้อย นี่ดูเจ้าบ่าวของเราก่อน เล่นฟงเล่น
Up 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 all night ให้เธอพอใจ มีคนเต้นกับพี่วันด้วย
ก่อนที่จะใส่รองเท้าเสร็จอะ
สวัสดีครับสวัสดี ผมเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจไทย
เออ
ตำรวจไทยชาติตำรวจไทย
นะคะพักเล่นตลอดเวลา เจ้าสาวก็เต้นตลอดเวลา
นี่นะคะ
สวัสดีค่ะทุกคน
เราอยู่ในห้องแล้วก็กำลัง standby รอที่จะไปทำภารกิจกันเร็ว
ใช่ค่ะ ซึ่งเราก็จะส่งเบสนะคะ ไปก่อน แล้วก็ เราจะรอรับดอกไม้กับต่ายนะคะ ทำเป็นแอปว่า เจ้าสาวมา
นี่เรากำลังจะเดินไป ทะเลเพื่อจะไปถ่ายเจ้าบ่าวแล้วก็เจ้าสาวนะคะ นู่นไงพี่แม็ก ตอนนี้แผนการเรากำลังดำเนินไปได้ด้วยดีนะคะ เพราะว่าตอนนี้ต่ายกับไอซ์คืออยู่ที่บ้านใช่ไหม เขาก็กำลังเดินมา
กำลังจะเดินทางไปที่หาดนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็พี่แม็กซ์ส่งวิดีโอมาว่ามันค่อนข้างที่จะ vanilla sky แล้วนะคะ ก็เป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมที่กำลังจะขอแต่งงานนะคะ ซึ่งต้องรีบไปแล้วค่ะ ไปสมทบด่วนๆนะคะ ทางเราก็มีพ็อปนะคะ ก็คือเวลกับดอกไม้นะคะหยิบมายัง
หยิบมาแล้ว
เรานะคะจะเอาไปแบบว่าให้พี่ตะวันคุกเข่าเสร็จปุ๊บปุ๊บปุ๊บ เฮ้ยเขาเอาแหวนไปเลยเปล่า
อันนี้ก็ไม่ทราบค่ะ
ทีนี้แหละ โทรถามก่อนนะคะ ทุกคน
โทรหาไอ้เบส
ถามเบสเนี่ย
แล้วไอ้เบสจะรู้ได้ไง
ต้องรู้ ทางฝั่งนั้นแจ้งว่าน่าจะเอาแหวนไปแล้วค่ะ เพราะว่าพี่ชายถามหาแหวนยิกๆเลย ไปเจอกันที่หาดเลยนะคะ ทุกคน ขอเดินก่อนค่ะ รีบ บ๊ายบาย ปึ้ง
มาแล้วดรัมเมเยอร์แตกแตกตุ่มแตกตุ่มแตก แตกแตกตุ่มแตกตุ่มแตกแตก แตกแตกตุ่มแตกตุ่มแตกตุ่มแตกแตกตุ่ม
และวินาทีต่อไปนี้ จะเป็นวินาที แล้วมันก็ไปเลย โอ้ย แต่งไหมแต่งไหม แต่งค่ะ
โอ้ยแม่จะใส่ผ้ากันเปื้อนมาทำไม
โอ้คลิปลุก
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
แม่ขอให้ ทรายกับตะวันอยู่ด้วยกัน จนเฒ่าจนแก่ถือไม้เท้าเอ้ยไม่ใช่ เอ้ยเอาใหม่ เอาใหม่ลืม แม่ขอให้ทั้งสองอยู่ด้วยกันจนถึงไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชร คนไหนร้อนก็ขอให้เอาคนนั้นเอาน้ำเย็นเข้าลูบ
ขอแสดงความยินดีกับทั้งคู่ด้วยนะครับ แล้วขอให้ชีวิตคู่เต็มไปด้วยความรักและความเข้าใจ
ก็ขอให้มีความสุข กันทั้งคู่นะครับ มีอะไรก็ให้ อภัยกัน ก็ขอให้ร่ำรวยร่ำรวยเฮงๆ
ก็ ยินดีกับพี่ตะวันแล้วก็พี่ทรายด้วยนะครับ ชอบ คู่พี่ตะวันกับพี่ทรายมาก เพราะว่าดูเป็นอะไรที่ อีกคนนึงเป็นไฟอีกคนนึงเป็นน้ำอยู่ตลอดเวลา ดีใจนะครับที่ วันนี้ก็ได้มาถึงนะครับ ที่วันที่พี่ตะวันพี่ทรายได้ แต่งงานกันแล้วครับ
ขอให้ความสัมพันธ์มั่นคงราบรื่นคงเส้นคงวา อะไรที่เคยรักก็ยังรักอยู่ อะไรที่เคยชอบก็ชอบอยู่อย่างนั้น ส่วนอะไรที่เคยทนได้ก็อดทนต่อไปเรื่อยๆอย่างนั้น จะอีกกี่ปีขอให้หลับไปด้วยกันทุกคืนและตื่นขึ้นมาเจอกันทุกเช้า ส่วนในระหว่างวันไม่ว่าจะแย่หรือดีก็มีกันและกันและเป็นกำลังใจให้กันตลอด
ก็ขอยินดีกับงานแต่งงานครั้งนี้ของพี่ทรายพี่ตะวันด้วยนะคะ อยากให้ทั้งคู่อยู่ด้วยกันอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆจนแก่ไม่ว่าจะทะเลาะกันอะไรยังไงก็อยู่ด้วยกันไป วันไหนที่ทะเลาะกันแรงๆหรือว่ามีปัญหาอะไรกันก็ขอให้นึกถึงวันแรกที่พี่ตะวันพูดว่า คนนี้แหละคือคนที่ใช่ อยากให้นึกถึงวันนั้นแล้วก็ผ่านทุกอย่างไปด้วยกัน
ก็ยินดีกับทั้งคู่ด้วยนะคะยังไงวันนี้มาถึงสักทียินดีกับพี่ๆด้วยจริงๆค่ะวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันที่พี่ๆได้เริ่มต้นชีวิตคู่อย่างเป็นทางการนะคะก็ขอให้มีความสุขมากๆค่ะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาไม่ทะเลาะกันบ่อย ถึงทะเลาะกันก็ขอให้อภัยกันง่ายๆค่ะ งานแต่งอาจจะจบลงในวันนี้นะคะ แต่ขอให้ความรักของทั้งคู่เนี่ยเติบโตขึ้นไปเรื่อยๆทุกๆวันจนเฒ่าจนแก่เลยค่ะ
ก็ยินดีกับพี่วันและพี่ทรายนะคะ ขอให้เป็นการเริ่มต้นใหม่ในบทบาทชีวิตคู่ที่ดีนะคะ ก็ขอให้ทุกวันเป็นวันที่ดีในชีวิตคู่ของทั้งสองคนก็ หากวันไหนอ่ะพี่เหนื่อยใจกับความรักของพี่ทั้งสองคนอ่ะก็ให้นึกถึงวันแรกที่ พี่ได้รักกันค่ะ ก็ยินดีด้วยนะคะ
หนึ่งในข้อความหนึ่งในประโยคที่ประทับใจของทั้งคู่นะคะ ก็คือประโยคที่ พี่ตะวันบอกว่า เรามองเข้าไปในตาทรายอะเราก็รู้เลยว่าคนนี้คือคนที่ใช่ จากประโยคนี้นะคะ แล้วก็จากหลาย ๆ ครั้งที่เราฟังพี่ทั้งสองคนเนาะเล่าเรื่องราวความรักให้ฟังตั้งแต่เด็กยันโตจนถึงตอนเนี้ยโตแล้วเนี่ยทำงานแล้วเนี่ยเราก็มีโอกาสได้อยู่ในแบบสถานการณ์ความรักของเขาในหลาย ๆ ครั้ง ก็สิ่งหนึ่งที่ประทับใจในทั้งคู่ก็คือทั้งสองคนเนี่ยไม่ว่าจะมีเหตุการณ์อะไรหนักเบาต่างๆ ก็คือทั้งสองเนี่ยไม่ปล่อยมือกันเลยเขาแบบจับมือกันแบบว่าเคียงข้างกันมาแบบจนถึงแบบทุกวันนี้ก็วันนี้ก็เป็นวันที่ดีของทั้งสองคน ก็ขอให้ทั้งสองคนเนี่ย รักกันนานๆ มีเวลาให้กันเยอะๆ หนักเอาเบาสู้ ก็อยู่ทะเลาะกันไปทุกวันแหละ มันคงไม่มีวันที่ไม่ทะเลาะกันอยู่แล้ว ยังไงก็ต้องทะเลาะกัน แต่ก็ขอให้แบบว่า ทะเลาะกันตื่นมาก็ดีกันแหละอะไรอย่างเงี้ย
ก็ยินดีกับทั้งคู่ด้วยนะครับ อย่างเป็นทางการ ขอให้มีความสุขมากๆครับ รักกันไปนานๆ หนักนิดเบาหน่อยก็อภัยให้กัน มีลูกเต็มบ้าน มีแมวเต็มเมืองครับ มีความสุขกับชีวิตคู่ในทุกๆวัน อยู่ด้วยกันไปจนแก่เฒ่า
ก่อนอื่นก็ขอแสดงความยินดีกับทั้งคู่ด้วยนะครับ ที่ วันนี้ก็จะได้เป็นสามีภรรยากันแล้วนะครับ หลังจากที่เป็นแฟนกัน มาระยะประมาณ 12 ปีเนาะก็ขอแสดงความยินดีด้วยกับ ความรัก ครั้งนี้นะครับ แล้วก็ขอชื่นชมกับความรักที่คุณมีให้แก่กันตลอด 12 ปี เรื่องราวดีๆให้แก่กันความรู้สึกดีๆ หรือความรักความซื่อสัตย์ที่มีให้แก่กันนะครับ ขอชื่นชมในตรงนี้ด้วย อยากจะฝากนิดๆหน่อยๆนะครับ ให้กับทั้งคู่นะครับในฐานะเพื่อนคนหนึ่งนะครับ ที่อยู่ด้วยกัน กับพวกคุณมาเกือบระยะเวลา 5 ปีนะครับ ก็อยู่ด้วยกันมาเกือบ 5 ปี เป็นทั้งเพื่อนนะครับ เพื่อนร่วมงานนะครับ ก็ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมา ก็เยอะอยู่ ก็อยากจะฝากว่าอย่าลืมว่าชีวิตคู่ของคุณสองคนนะคุณก็ต้องมีเวลาให้แก่กันด้วยนะครับ อย่าลืมเผื่อเวลาให้แก่กัน ใช้เวลาร่วมกัน ไม่จำเป็นต้องไปเดินห้างนะครับ ไม่จำเป็นจะต้องไปกินร้านอาหารที่หรูหรานะครับ แค่คุณไปเดินตลาดด้วยกัน ด้วยความเอาใจใส่กัน ครับ ให้เวลาซึ่งกันและกันบ้าง เรื่องของความรู้สึกมันสำคัญมากเนาะ อย่าคิดว่าเขาจะไม่มีวันทิ้งเราไปนะครับทำวันนี้ทำความรักของคุณให้ดีที่สุดก็พอนะครับ ฝากไว้ด้วย ปิดจบว่า
ขอให้เคียงข้างกันตลอดไป
ขอให้เคียงข้างกันตลอดไป
อาร์ต
สนใจการตลาดออนไลน์ production สื่อสิ่งพิมพ์งานออกแบบและเว็บไซต์ ติดต่อมาได้เลยที่ LINE @TTS888
เอ้าทำไมขายงานนะ
ขายขนาดเนี้ยต้องซื้อแล้วนะ
ตรงตามสั่ง
เออ ต้องปิดแบบนี้แหละ